เคล็ดลับของการทำคลิปVDOยาวหรือว่าคลิป stream นะคะอ่าที่สอบถามพี่ปูไข่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับพี่ปูไข่แล้วนะคะ ขอขอใช้ตัวเองนะคะก็คือ อ่าการที่เราจะทำคลิปยาวหรือคลิป stream สักคลิปหนึ่งเนี่ยก็คือเราจะต้องมีจุดประสงค์หรือว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนนะคะ ว่าคนรับเขาได้รับอะไรบ้างจากคลิปของเรานะคะ คือเขาเขาจะมาจอดดูคลิปวิดีโอของเราก็คือจะจ่ายเวลาในการดูคลิปวิดีโอที่มีความยาวคลิปวิดีโอตั้งแต่สามนาทีห้านาทีบางทีพี่ไข่ทำเป็นสิบกว่านาทียี่สิบกว่านาทีเนี่ยอ่าเขาจะมาดูเพื่ออะไรอ่าเขาจะต้องจ่ายเวลามาดูเนี่ยเขาจะต้องไม่เสียเวลาอ่าใช่ไหมคะแล้วเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่การที่เราจะทำคลิป stream หรือว่าคลิปVDOยาวเนี่ยเราควรที่จะคำนึงถึงเป็นอันดับแรกนะคะอ่าหรือว่าบางบางคนอาจจะถนัดในเรื่องของอ่าความสนุกสนานเฮฮาบันเทิงตลกใช่ไหมคะคลิปวิดีโอนั้นก็จะต้องสามารถที่จะสร้างเสียงหัวเราะสร้างเสียงตลกสร้างรอยยิ้มหรืออ่าคือคือจะต้องมีความบันเทิงค่ะได้รับความบันเทิงกลับไปแล้วคนดูก็จะต้องรู้สึกประทับใจชื่นชอบแล้วอยากจะกลับมาดูซ้ำกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะสิ่งนี้ถึงจะเรียกว่าการทำคลิปVDO stream ที่ประสบผลสำเร็จและสามารถสร้างรายได้แบบยั่งยืนนั่นเองนะคะส่วนใครที่อ่าพูดง่ายๆนะอาจจะถนัดในเรื่องของการที่อาจจะเป็นช่างซ่อมรถใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะเอาเทคนิคต่างๆนะคะที่เรารู้อะค่ะว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าไฟท้ายอ่ะไฟท้ายอ่ะมันมันเสียอ่ะจากอะไรบ้างอาจจะหลอดขาดหรือว่าจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องง่ายๆนี่แหละแต่ก็จะมีใครหลายๆคนที่ไม่รู้และทำไม่เป็นโดยเฉพาะพี่ปูไข่เนี่ยทำทำไม่เป็นแน่นอน <laughs> นั่นแหละเราก็สามารถที่จะเอามานำเสนอแล้วก็ทำคลิปวิดีโอได้นะคะว่าสาเหตุของการที่ไฟท้ายเสียเนี่ยอาจเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะแล้วการที่แบบเอ้ยสาวๆใช่ไหมเอออาจจะเปลี่ยนได้เลยง่ายๆมีวิธีการทำดังนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะมีหลอดไฟอ่ะนำเสนอเนาะหลอดไฟที่จะเปลี่ยนมีอะไรบ้างราคาประมาณเท่าไหร่ก็ช่างมาเปลี่ยนให้ดูเป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีและการที่เราทำจากสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนั่นหมายถึงว่าเราจะทำได้ทุกๆวันเพราะว่าเราเป็นช่างซ่อมรถเราก็จะต้องซ่อมรถและต้องเจอปัญหาเกี่ยวกับรถทุกวันทุกวันทุกวันเราก็จะได้คลิปทุกวัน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 เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเรามีความสุขในการส่งต่อคนดูก็ได้รับคุณค่าได้รับประโยชน์นำไปใช้เอาประโยชน์ได้จริงและอย่างเงี้ยเขาดูแล้วเขาก็สามารถที่ ได้รับคุณค่าค่ะคือไม่ได้เสียเวลาที่มาจอดดูคลิปของเราแบบเนี้ยถือว่าประสบผลสำเร็จคือเป็นคลิปที่มีคุณค่านั่นเองนะคะโอเคไหมดูแล้วอยากที่จะกดติดตามกดแชร์แล้วก็มีความรู้สึกเอ้ยเมื่อไหร่จะปล่อยคลิปออกมาอีกนะเมื่อไหร่จะปล่อยคลิปออกมาอีกนะอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะคือเทคนิคของการทำคลิป stream นะคะส่วนตัวของพี่ปูไข่ใช่ไหมก็มีความถนัดเกี่ยวกับเรื่องของการทำออนไลน์ใช่ไหมคะเพราะพี่ไข่ทำออนไลน์เนาะแล้วก็พี่ปูไข่ก็อาจจะสอดแทรกเนื้อหาเข้าไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำคลิปวิดีโอต่างๆหรือแม้แต่ในเรื่องของอ่า พลังงานใจหรือเรื่องของ mindset ต่างๆนะคะ ตรงนี้ลงไปนะคะ ก็คนดูอ่าก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อได้รับอะไรอะไรกลับไปแบบนี้นะคะโอเคไหมแบบนี้ก็คือเคล็ดลับและก็เทคนิควิธีการของการทำคลิปVDOยาวหรือว่าคลิป stream ของพี่ปูไข่นั่นเองนะคะเพราะว่าพี่ปูไข่มีความรู้สึกว่าพี่ปูไข่ห่างหายนะคะ ไปค่อนข้างที่จะนานเหมือนกัน เพราะว่าพี่ปูไข่นะคะก็มีงานแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะถามว่าเวลาให้ตัวเองแทบที่จะไม่มีเลยนะคะ แต่ยังไงยังไงแล้วก็ตั้งใจแล้วนะคะ พี่ไข่ก็เลยอยากที่จะทำต่อแล้วก็ไปต่อนะคะ เพราะพี่ไข่เข้าใจนะคะ เข้าใจดีเลยว่าวันนี้ อืมมีเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนที่คิดถึงพี่ปูไข่แล้วก็จะส่งข้อความมาหาพี่ปูไข่นะคะ ทางหลังบ้านตลอดเลย หรือแม้แต่บางคนก็จะส่งกำลังใจมาหาพี่ปูไข่นะคะ ว่าทำอะไรอยู่นะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อไหร่จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าพี่ปูไข่ว่างไหมพี่ปูไข่ไม่ได้ว่างนะ แต่พี่ปูไข่ก็มีความรู้สึกว่าอืมเวลาไหนก็ได้ เวลาที่เราใกล้จะนอนก็ได้ ไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่ได้เจอกันนะคะ ฝากส่งกำลังใจดีๆให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่วันนี้อาจจะงานยุ่งมากมายนะคะ อันนี้พี่ไข่เข้าใจเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆแล้ว เราก็ทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่หรือหน้าที่การงานของเรานะคะ ตรงเนี้ยเวลาที่ดีในการทำคลิปVDOเวลาที่ดีในการไลฟ์สดก็คือเวลาที่เราว่างนะคะ ก่อนนอนก็ได้นะคะสักสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะคะยังไงพี่ไข่ก็จะพยายามนะคะทำคลิปVDOแล้วก็ผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สร้างสรรค์ที่จะลงใจนะคะ แล้วก็จะนะคะพยายามส่งผลงานที่ดีออกมาให้ได้ในทุกๆวันนะคะโอเคไหมแต่วันไหนถ้าหากว่าพี่ไข่งานเยอะมากๆไม่เห็นพี่ไข่อย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากันนะก็ได้ยังไงพี่ไข่ก็จะกลับมาอ่าตั้งใจนะคะว่าจะพยายามทำให้ได้สม่ำเสมออ่าเหมือนเดิมนะคะเพราะด้วยหน้าที่การงานของพี่ไข่ค่อนข้างที่จะรัดตัวจริงๆนะคะเออทำงานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเพราะว่าพี่ไข่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของคุณแม่นะคะหน้าที่ของภรรยาที่ดีแล้วก็หน้าที่ของลูกที่ดีด้วยนะคะก็สำหรับเทคนิคแล้วก็คลิปVDOนะคะยาวหรือคลิป stream ของพี่ปูไข่ก็จะมีประมาณนี้นะคะถามว่ายากไหมไม่ยากเลยอ๋อแรกเริ่มอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันยากจังเอ๊ะมันไม่ใช่แนวเจ้าของมันไม่ใช่มันไม่ได้ทำแล้วไม่ค่อยมียอดวิวยอดไลฟ์หรือมีคนกดติดตามกดแชร์เลยไม่เป็นไรนะคะทำต่อไปต่อวันนี้ไม่มีวันวันพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าหรือแม้แต่ปีหน้าก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะโอเคไหมทำทุกวัน เราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนจะปังหรือเราไม่รู้หรอกนะคะว่าวันของเราจะเป็นวันไหนแต่ถ้าทำทุกวันนะคะทำทุกวันพี่ไข่บอกเลยว่าทำไป สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า คลิป คลิปของเราดีคลิปของเราวิ่งคลิปของเราปังสักร้อยคลิปก็ถือว่ากำไรแล้ว เพราะเราทำทุกวันทุกวันนะคะทำสามร้อยหกสิบห้า วัน สอง ปีนะคะ คลิปอาจจะดีที่ สองร้อย คลิปนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆแล้วนะ เราไม่หยุดแค่นี้ มันก็จะเป็นปีที่ สาม ปีที่ สี่ ปีที่ ห้า คลิปที่ สามร้อย คลิปที่ สี่ร้อย คลิปที่ ห้าร้อย ก็จะตามมาขอแค่เราอย่าหยุดทำก็พอนะคะทำยังไม่ถึงพันคลิปทำยังไม่ถึง สองพัน คลิป อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งมีความรู้สึกว่าใจบางแล้วไปต่อไปได้นะคะโอเคไหมคลิปที่เราลงไปวันนี้บางทีนะ คลิปของพี่ปูไข่นะ วิ่งโน่นสามเดือนก็มีหกเดือนก็มีนะคะโอเคไหมเพราะอย่างนั้นทำเต็มที่แล้วทำความสุดความสามารถแล้ว แล้วเราก็วางใจเบาๆไปต่อทำคลิปใหม่ส่งผลงานใหม่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคลิปที่ดีคลิปที่ใช่เขาก็จะมีจังหวะและก็เวลาของเขาเช่นกันนะคะยังไงยังไงสำหรับค่ำคืนนี้พี่ไข่ก็ขอฝากส่งฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ใครเจอพี่ไข่คลิปนี้ช่วงกลางวันนะคะ พี่ไข่ก็ขอนะคะ say hi say hello นะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ขอส่งกำลังใจดีๆให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ เรียนรู้เติบโตไปพร้อมกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ไข่ขอตัวกันนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย